สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหามาเจอกันในวันหยุดนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์หลายท่านก็ เดินทางไกลไปทางเรือ หลายท่านก็ไปประชุมสัมมนา หลายท่านก็ไปอบรม บางท่านก็ ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ไปท่องเที่ยว หลายท่านก็เปิดร้านค้าขายของทำธุรกิจค้าขาย บางท่านก็ ส่องพระดูพระแล้วก็ดูข่าวสารบ้านเมือง ไม่ว่าสมาชิกจะทำอะไรก็ตามนะครับ ขอให้ แคล้วคลาดรอดปลอดภัย ร่ำรวย มั่งมีสีสุข สมบูรณ์พูนสุขทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จ ที่มีวรรณะเป็นแบบธรรมชาตินะ ถ้าใครติดตามพ่อใหญ่มหามาในทริปนี้ก็จะพูดถึง เนื้อพระสมเด็จที่เกี่ยวข้องมีวรรณะเหมือนธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำนมนะสีจำปี สีงาช้าง สีดินดิบ สีน้ำข้าว สีก้านมะลิแห้ง สีขี้เถ้า สีลาน สีมะกอกสุก สีแตกลายไข่นกประหลอด สีแตกรากผักชี สีมันปู สีแตกลายงาสังคโรค สีเมล็ดพิกุล สีช็อกโกแลต สีพิกุลแห้ง สีน้ำนม สีเหลืองขมิ้น สีเหลืองฟักทอง นะครับ สีมันปู ดังกล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นสีที่ครูเตรียมเอาไว้ได้กล่าวไว้ พ่อใหญ่มหาไม่ได้กล่าวเองนะเพื่อนๆนะครับ เนื่องจากว่า ยังมีบางท่านนะที่ ที่จงใจที่จะให้คนอื่น คิดเหมือนตัวเอง ไอ้พวกประเภทคำว่า วลีกรรมที่ไปพูดออกป่าหลงทางออกทะเลนี่ผิดพิมพ์ผิดเนื้อผิดยุคเนี่ยนะ ท่านหยุดท่านไม่ต้องพูดนะ ถ้าท่านไม่รู้จริงก็พ่อใหญ่มหาก็ไม่บอกนะไม่ไม่บอก เพราะคนขี้เกียจอย่างท่านเนี่ย ยังไงก็ไม่มีปัญญาที่จะเป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรมได้นะ ครูบาอาจารย์หลายท่านแอดมินหลายช่องกล่าวไว้มากมาย นะ อย่างช่องพ่อใหญ่มหาก็กล่าวไว้เยอะนะเป็นร้อยๆเป็นพันๆคลิปนะ ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเกี่ยวข้องกับ แม่พิมพ์ เกี่ยวข้องกับยุคของพระสมเด็จเนี่ยกล่าวไว้เยอะ ถ้าจะกล่าวอีกวันนี้ก็ เป็นการย้อนไปเมื่อยเมื่อยปากเปล่าๆนะ ถ้าท่านอยากรู้ต้องเอาไปศึกษาเอง เพราะเขาทำไว้ให้ดูแล้วเพียงแค่เอามือปัดเลื่อนผ่าน มีหลายช่องได้ทำไว้แล้ว ท่านก็ไปดูอาจจะมีบ้าง บางช่องบางท่านอาจจะกล่าวเป็นแบบนั้นพูดเป็นอย่างนี้ บอกเป็นอย่างนู้น ถ้าไม่ถูกใจดังที่ท่านต้องการต้องก็หาไปเรื่อยๆสิครับนะ คุณเข้าใจไหมครับ ดังนั้นคุณมีพระสมเด็จที่คอเนี่ย คุณอย่าเอาพระไปให้คนอื่นดูคนนั้นสองคนนี้กล่าวสิครับ ไม่ได้ เราจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองสิครับ นะพระเรานี่ครับ จะถูกจะแพง จะยังไงที่มาเรารู้อยู่แก่ใจถูกต้องไหมครับ ดังนั้นถ้าท่านเชื่อท่านศรัทธาท่านขึ้นคอแล้วเนี่ย พ่อใหญ่มหาเชื่อในองค์ความรู้ของท่านเพียงแค่ว่า ท่านเนี่ยยังไม่ตกผลึกในด้านศึกษา ถ้าท่านตกผลึกในด้านการศึกษาเกี่ยวกับพระสมเด็จแล้วนี่ท่านจะเชื่อและมั่นใจ พ่อใหญ่มหาเคยมาแล้วประสบการณ์ผ่านมาแล้วจึงนำมาบอกเฉยๆ เพราะพ่อใหญ่มหานี้เชื่อแน่ว่าตัวเองพูดถูกแน่นอนเพราะไม่เคยขายพระไม่เคยที่จะไปโกหกหลอกลวง ใคร ตัวเองศึกษาตัวเองมีความรู้ตัวเองชอบแบบนี้ ก็นำมา มาศึกษามาสะสมมาส่องใช่ก็รักษาไม่ใช่ก็คัดออก นะแล้วก็นำมา กล่าวแล้วพระพระยมหาก็ไม่ได้สวยหักแตก มิน ผิดรูป ก็บอกแล้วว่านี่คือพระแท้แบบบ้านๆช่องมหาส่องพระบ้าน ยังสงสัยอะไรอีกไหมครับ มหาส่องพระบ้านครับ บวชร่ำเรียนมาจนได้เป็นมหาปริญญานะครับ มีองค์ความรู้ด้านศาสนาจนเอาตัวรอดสงบสุข เลี้ยงดูครอบครัวได้ตามสถานะอัตภาพที่เป็นไป เข้าใจไหมครับแล้วก็ จนมา รู้มาศึกษาพระสมเด็จก็เป็นจริงตาม เรียกว่า สัจธรรม องค์พระปริศนาธรรมที่ก่อเกิดในสี่เหลี่ยมชิ้นฟักที่เจ้าคุณสมเด็จท่านบอกเราเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย จตุแปลว่าสี่ปาทะแปลว่ารักษาจตุโลกบาลตามรักษาทิศทั้งสี่เหมือนกำแพงแก้วในพระอุโบสถทำไมต้องมีสี่ทิศมีใครสังเกตไหมครับ เนี่ย พระสมเด็จเนี่ยพระพุทธรูปอยู่ในพระอุโบสถเห็นไหมเจ้าพระคุณสมเด็จท่านปริศนาธรรมนะครับ กำแพงแก้วทำไมต้องมีสี่ทิศนะทำไมกำแพงแก้วไม่เป็นรูปกลมๆไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมทำไมไม่เป็นรูปอย่างอื่นมีใครสงสัยไหมครับไม่มีใครสงสัยใช่ไหมครับ นี่คือปริศนาธรรมที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านทำท่านเลียนแบบเอาพระในพระอุโบสถนี่คือพระประธานพระพุทธรูปพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อยู่ในฐานฐาน ศีลสมาธิปัญญาไหมครับศีลศีลแปลว่าปกติ ทุกคนมีศีลทุกคนไม่ทำผิดศีลไม่ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองก็ก็มีศีลแล้วนะ มีศีลแล้วเรามีปกติในการทำมาหากินนะเราก็มีศีลนะ ปัญญา ปัญญาเรามีอาชีพอะไรอ่ะเรามีปัญญาแค่ไหนแพทย์ครูทหารตำรวจหมอพยาบาลประชาชนพ่อค้าวานิชนี่แหละคือสมาธิ เรามีสมาธิเรามีองค์ความรู้เรามีความรู้เรามีอาชีพนี้ ควรแก่ความรู้เราก็นั่นแหละเรียกว่า ศีลสมาธินะปัญญาปัญญาในสุดท้าย ปัญญานี่จะต้อง ควบไปด้วย สมาธิแล้วก็ศีล นะ สมาธิเนี่ยเป็นเหตุก่อเกิดให้เกิดปัญญาปัญญานี่รวมหมดทุกอย่างนะ เมื่อท่านมีศีลสมาธิปัญญาท่านก็พุทธะเท่านั้นเองก็คือผู้ตรัสรู้เนี่ยผู้รู้ อยู่ในซุ้มระฆังซุ้มระฆังนั่นก็คือกรอบ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ของพุทธองค์ที่ทรงแสดงไว้แล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆกำแพงแก้วทั้งสี่ทิศนั่นก็คือเขตพันธสีมา สี่ทิศทางด้านทิศเหนือในเท้าท้าวเวสสุวรรณนะ ด้านที่เหนือนะ ท้าวเวสสุวรรณปกครองดูแลรักษาพวกเปรตผีอสุรกายไม่ต้องมา เยี่ยมกายเราได้ทางด้านทิศตะวันออกนั่นก็คือพวกคนทันวิยาธรกุมพันเนี่ย ท้าวทัตตรสนั่นแหละครับเป็นผู้ดูแลคนทันกุมพันวิยาธรเนี่ยพวกเจ้าป่าเจ้าเขาผีสางนางไม้เทวดาฟ้าดินรุกขเทวดาภูมิเทวดาอากาศเทวดาเนี่ยนี่คือท่านวิยาธรกุมพัน ท้าวทัตตรสเป็นผู้ดูแลส่วนทางด้านทิศอ่า ทิศตะวันตกนี่คือทิศตะวันตกนะก็คือท้าว ท้าววิรูปักษ์นะ ท้าววิรูปักษ์ก็คือสัตว์ที่ไปด้วย สัตว์ที่ไปด้วยอกนะเพื่อนๆนะไอ้พวกพวกงูดินนะอนาคอนดาหรือว่าพวกพญานาคนะสูงสุดก็คือพญานาคนะพญานาคนะ สัตว์ที่ไปด้วยอกอะนะไม่มาทำร้ายเรานะดูแลปกป้องรักษาเราแต่ที่นี่หมายถึงพญานาคนะครับสัตว์ที่ไปด้วยอกท้าววิรูปักษ์นะ ส่วนทางด้านทิศทิศทิศใต้นะทิศใต้นะ ทิศใต้นั่นก็คือท้าววิรุฬหก ท้าววิรุฬหกก็คือ พญาครุฑนะสัตว์ที่ไปด้วยเล็บสัตว์ที่มีมีเล็บคมกระดูกคมอ่ะคือท้าว ท้าววิรุฬหกคือพญาครุฑนะเป็นผู้ดูแล นะทั้งหมดเรียกว่าสี่ทิศทิศทั้งสี่ปกป้องคุ้มครอง นี่คือปริศนาธรรมแล้วก็เนื้อพระเนี่ยก็มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเหมือนเรานี่แหละครับ นะยุบแยกแตกร้าวรานเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่ไม่คงที่อยู่ตลอดเวลาเนี่ย ถ้าพระสมเด็จมีตำหนิอย่างนั้นตำหนิโอ้ คือปูนเรซินกาวเรซินนะพลาสติกทำเท่านั้นเองที่มีตำหนิที่ไอ้พวกขายพระทำขึ้นนะเป็นร้อยปีก็ไม่เคลื่อนย้ายนะตำหนินั้นนะเพราะเรซินกาวปูนซีเมนต์พลาสเตอร์ทำไง ส่วนที่เป็นดินหินทรายพระสมเด็จแท้ๆนี่เขาไม่คงที่หรอกครับ วันนี้เจอตำหนิตรงนี้รอยปิตรงนี้อีกเดือนหนึ่งปีหนึ่งหรือว่าหลายปีด้านหน้านี่เคลื่อนที่เคลื่อนย้ายได้จุดนี้ตำหนิตรงนี้เพราะเป็นการเคลื่อนย้ายของธาตุทั้งสี่ในองค์พระนะ อย่างองค์นี้มีสีผิวเหมือนมะกอกสุกนี่คือมะกอกนะเพื่อนๆองค์เนี้ยไม่ใช่อะไรนะอื่นนะ พ่อใหญ่มหานำมาให้ดูนี่มะกอกสุกสุกจนแห้งแล้วเนี่ยมะกอกแห้งนั่นแหละครับโบราณท่านจึงเรียกว่ามะกอกแห้ง นะ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันว่าเหมือนได้ยังไงเพื่อนๆนะองค์เนี้ย สีเหมือนมะกอกแห้งนะเพื่อนๆเห็นไหม บางท่านก็เรียกว่า เนื้อเน่าก็มีนะแต่พ่อใหญ่มหามักจะเรียกว่าสี สีมะกอกสุกนะเพื่อนๆนะเนี่ย หรือว่าสีมะกอกแห้งเหมือนมากเลยนะเนี่ยนะ องค์เนี้ย คล้ายคลึงกันมากเลย ครูเตรียมประวาจึงได้กล่าวไว้นะกล่าวไว้จึงไม่แตกต่างกันเห็นไหมเพื่อนๆเหมือนมากเหมือนกัน คล้ายคลึงกันแบบเดียวกันนะเพื่อนๆอย่างนี้เห็นไหมครับ อย่างนี้เลยนะ เพื่อนๆท่านใดมีลักษณะเนื้อหาอย่างนี้เก็บไว้ให้ดีนะเพื่อนๆเราจะได้ไปเชื่อบุคคลดังกล่าวที่พระเอกมหาได้ชี้แนะมา จงเชื่อและศรัทธาในองค์ความรู้ของเรานะแล้วท่านจะได้ครอบครองเรามาดูว่าสีมะกอกสุกเนี่ยกับสีพระสมเด็จทำไมเหมือนคล้ายคลึงกันยิ่งนักนะ เป็นแบบไหนนะจะให้เพื่อนๆได้ดู นะ พระแท้นี่แท้ที่องค์พระนะเพื่อนๆนะดูไปด้วยกันนะ เราจะได้ไปเชื่อว่าใคร มีเงินมีทองแล้วจะได้ครอบครองพระแท้ก็เป็นบางส่วนนะนะเขามีเงินก็ต้องได้ครอบครองแต่ว่าคนมีเงินส่วนมากท่านก็จะ ดังที่พวกเราทราบเลยนะ <laughs> ไปเจอคนที่ไม่ซื่อสัตย์ในวิชาชีพนี่ก็ คือคนที่เขามีเงินล้านซื้อพระเนี่ยเขาก็ เขาก็อยากได้พระแท้นะแต่ว่ามาเจอไอ้พวก กำมะลอนะเซียนกำมะลอพวกเนี้ย น่าน่าสงสารนะก็เอาเป็นว่า เขาสร้างบุญเดี๋ยวบุญสัมพันธ์กันจะได้มาเจอกันนะนะ ท่านท่านคงสร้างบุญสร้างกรรมคู่กับเขาแหละจึงได้มาเจอกัน ฟ้องร้องกันคืนพระกัน มีให้เราเห็นอยู่นะ นี่คือเนื้อพระนะเพื่อนๆเนื้อพระ เห็นไหมครับ ทำไมสีเหมือนสีสีมะกอกสุกที่เราเห็นเป็นคราบเป็นคลื่นอย่างเงี้ย ด้วยความเคารพนะเพื่อนๆพระสมเด็จที่เขาทำเลียนแบบมาเนี่ยเขาไปอบไปทอดไปแช่ไปเวฟไปตากไปหมักมาเนี่ยนะ เพื่อนๆก็มีมีเห็นนะตามแผงพระทั่วไปโอ้โหพ่ออย่ามาเห็นแล้วมันมันอนุบาลชัดๆเลยนะ ท่านหยิบมาท่านซื้อมาท่านเช่ามาแต่ก็ไม่กี่บาทแล้วครับนะไม่กี่สิบบาทนำมาแล้วก็ต้มน้ำร้อนเอาน้ำร้อนใส่แก้วอุ่นๆนะเอาพระลงยุ่ย ยุ่ยในบัดดลเลยนะ หลุดในบัดดลเลยนะ นะอย่างถ้าเป็นพระอย่างเงี้ยที่เป็นเนื้ออย่างเงี้ยอย่าว่าแต่แช่น้ำอุ่นนะต้มน้ำร้อน ต้มพระสมเด็จที่เขาต้มกันให้ดูอ่ะก็ยังไม่หลุดนะเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์ยังทำให้ดูอีกเอาแปรงลวดนะ เอาแปรงลวดมาขัดมาถูก็ยังไม่หลุดนะเนี่ยเป็นคลื่นพวกนี้เพราะเขาเกิดมาจากด้านใน ท่านเกิดมาจากด้านในของพระ ก็สรุปก็คือเป็นเนื้อเดียวกันกับองค์พระนั่นแหละนะความหมาย ท่านจะต้มจะทอดจะแช่มาขัดถูก็ไม่หลุดอย่างอย่างเงี้ยไม่หลุดนะเพราะยังมหาทดลองมามาหมดแล้วนะเนี่ยเนื้อพระนะมาดูผิวมะกอกสุก เป็นไงเพื่อน นี่คือผิวมะกอกสุกนะเนี่ย มะกอกแห้งนะแห้งสุกจนแห้งนะเพื่อนเห็นไหม นี่อย่างเงี้ย นี่คือมะกอกนะมะกอกที่สุกแล้วแห้งแล้วนะเพื่อนๆนะ นี่คือครูเตรียมเอาไว้ได้กล่าวไว้นะแล้วก็ศึกษาตามเนี้ย เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆแล้วก็ศึกษาตามนี้นะ เนี่ยมะกอกแห้งกับกับเนื้อพระสมเด็จเห็นไหมเพื่อนๆเหมือนกันเลยนะ อย่างเงี้ยแยกไม่ออกเลยทีเดียว ว่าอันไหนคือพระอันไหนคือเนื้อพระอันไหนคือมะกอกแห้ง เนี่ยอย่างเงี้ย แปลกไหมเพื่อนๆ เนี่ย เราจะเห็นว่า นี่คือเนื้อเนื้อสีผิว มะกอกสุกมะกอกแห้งนี่คือเนื้อผิวพระสมเด็จวัดระฆัง เห็นไหมเพื่อนๆเราดูอย่างเงี้ยเราก็ ทำให้เราได้ได้เห็น นะ เห็นความจริงที่เกิดขึ้นนะเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ดูสิครับ กับเนื้อพระ นี่คือเนื้อมะกอกแห้ง เห็นไหมครับนี่คือเนื้อ มะกอกสุกหรือมะกอกแห้งนะ เพื่อนๆดูให้เต็มตาแล้วมาดูเนื้อพระสมเด็จเป็นไงครับ เหมือนกันใช่ไหมครับ เรามาดูด้านข้างอีกเห็นไหมครับนี่ จะดูด้านไหนก็เหมือนกันนะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับ ไม่แตกต่างเลยนะครับโดยกายภาพของพระเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยเราดูดูกันเลยนะครับ มะกอกสุกมะกอกแห้ง เหมือนกันเดี้ยเลยนะ เหมือนกันเลยนี่คือด้านหลังนะดูด้านหลัง นี่แหละคือครับ ที่ครูเตรียมไว้ได้กล่าวไว้นะพระแบบบ้านๆนะ พระแบบบ้านๆจึงไม่สวยไงครับไม่สวยบางท่านบอกว่า พระไม่สวยนะ เออก็ก็แปลกดีไอ้พวกขายพระเนี่ยพระไม่สวยพระมีตำหนินะพระท่านไม่มีตำหนิหรอก ใจคุณมีตำหนิคุณเข้าใจไหมครับ พระท่านเนี่ยจะหักจะบินจะแตกท่านไม่มีตำหนิ ไอ้ที่มีตำหนิก็คือใจคุณต่างหากที่มีตำหนิอ่ะ นะใจที่มันละโมบโลภมากด้วยเงินทองอ่ะ หลอกขายพระปลอมให้ชาวบ้านน่ะนะ นี่ถ้าพระแท้ท่านไม่มีตำหนิหรอกครับ พระท่านก็คือพระ รู้ตื่นเบิกบานนี่เห็นไหมเพื่อนๆดูเนื้อพระสมเด็จสิครับ อย่างเงี้ย พ่อใหญ่มหาก็สะสมอย่างเงี้ยเพื่อนๆสะสมอย่างนี้ก็เนี่ยศึกษาส่องเหนื่อยมาทำงานหนักมา แล้วก็จะมาส่อง นะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็มีความสุขตามแบบฉบับของเราอย่างเงี้ย ตามแบบฉบับของคนที่ชอบพระเครื่องอะเนาะ เพื่อนๆดูนะครับนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ความงามของท่าน นี่คือเนื้อพระสมเด็จนะครับเห็นมันเนื้อผิวมะกอกสุก เนื้อผิวมะกอกสุกนะครับ เนื้อผิวมะกอกสุกมาดูเนื้อพระสมเด็จเห็นไหม คล้ายคลึงกันมากนะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ เนี่ยคล้ายคลึงกันมากนะ ผิวมะกอกสุกกับผิวพระสมเด็จนะครับ เพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหา ช่อง ส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ